สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan นะครับช่องข่าวบ่าวป้อม วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวดารานะครับข่าวนะครับวงการบันเทิงมาเล่าสู่กันฟัง จากข่าวก็คือคุณมดดำเนี่ยถูกใจของขวัญวันเกิดจากคุณหนุ่ม กรรชัยนะครับก็เลยรู้ว่าเอ๊ะสองมาตรฐานจริงๆหรือเปล่า เรียกว่า มีแต่คนรักจริงๆสำหรับพิธีกรชื่อดังอย่างมดดำคชาภานะครับพอล่าสุดในช่วงที่ผ่านมาที่เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณมดดำในโซเชียลมีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงที่โพสต์อวยพรวันเกิดรวมถึงรุ่นพี่คนสนิทอย่างคุณหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยที่นอกจากจะโพสต์แล้วยังมีของขวัญมาให้มดดำด้วยแม้ว่ามดดำจะเอ่ยปากว่าชอบเงินสดมากกว่าไม่ชอบของแบรนด์เนมแต่พอเปิดกล่องของขวัญที่ได้จากพี่หนุ่มเท่านั้นเองก็เอ่ยปากขอบคุณแถมเสื้อแบรนด์เนม ที่ได้ก็พอดีตัวเป๊ะใส่ออกมาแล้วสวย คนให้ก็ชมไปด้วยและยังกำกับว่าอย่าไปให้ใครนะงานนี้แถมงานนี้ก็มดดำก็อวยพรกลับให้พี่หนุ่มด้วยว่าขอให้พี่หนุ่มรวยๆขึ้นไปอีกและก็ยังได้โพสต์ขอบคุณลงอินสตาแกรมด้วยว่า โท underscore นะครับกรรชัยขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดรักพี่มากๆขอบคุณที่มีพี่เป็นพี่นะจะใส่ของพี่สองวันติดเลย อ่าส่วนก๊อฟไม่ขอบคุณค่ะเพราะน้อยไปไม่ขอรับขอบคุณสำหรับคำอวยพร ขอบพระคุณทุกความรักความปรารถนาดีขอคำอวยพรนี้กลับไปหาท่านร้อยเท่าพันเท่า กราบขอบพระคุณจากใจ ส่วนของอีกคนนั้นแม้จะให้แบรนด์เนมกับมดดำเหมือนกันแต่มดดำไม่รับ บอกว่าชอบเงินสดไม่ชอบของแบรนด์เนมเรียกว่าสองมาตรฐานมีอยู่จริงๆอ่ารอบก่อนบอกว่าก็ได้ข่าวว่า อะไรนะคุณมดดำเอาเสื้อไปให้ใครนี่เนี่ยเอาไปไลฟ์สดขายก็ปรากฏว่าก็โดนดุมาเหมือนกันนะครับอ่ะก็เป็นข่าวบันเทิงนะครับที่มาเล่าสู่กันฟังหากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนะครับนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด่นต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ